ทุกวันเนี้ย อะไรอะไรก็ดูจะเครียดไปหมด ออกจากบ้านก็ไม่ได้ ใช้ชีวิตก็ลำบาก งานก็เครียด ประชุมทั้งวัน โอ้ย สารพัดปัญหาจะคลายเครียดด้วยอะไรดีล่ะ นั่นไง ตรงนั้นเขามุงดราม่าอะไรกันน่ะ ต้องเข้าไปร่วมวงซะหน่อยละ โอ้โอ้โอ้แค่ดูอย่างเดียว คงจะไม่พอซะแล้วอ่ะ คอมเมนต์ซะหน่อยละกัน เมื่อคืนน่ะ หายเครียดไปเลย ไหน ต้องไถฟีดดูซะหน่อยละว่าดราม่าเมื่อคืนไปถึงไหนแล้ว เอ้าเฮ้ย คดีพลิกเหรอเนี่ย โธ่ ฉันเข้าใจอะไรผิดไปเยอะเลย อุ๊ย เข้าไปลบคอมเมนต์ก่อนดีกว่า ฮะ มีคนมาคอมเมนต์ตอบ เกือบพันคอมเมนต์ ทำไงดีล่ะเนี่ย คราวเนี้ย เครียดกว่าเดิมอีก ทำไมฉันไม่อ่านข่าวให้ดีก่อนนะ รู้สึกแย่จังเลยอะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันคงไม่ทำแบบนี้ จริงๆอะไรๆ ก็ไม่ได้ดูเครียดไปหมดซะทีเดียวนะ ออกจากบ้านไม่ได้ เราก็ได้อยู่บ้านมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน ได้จัดบ้าน อยู่กับครอบครัวกับคนที่เรารัก ปลูกต้นไม้ รู้สึกสดชื่น การใช้ชีวิตที่ดูเหมือนจะยุ่งยาก เอาเข้าจริง มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราแค่คนเดียว การรักษาความสะอาด ใส่แมส ล้างมือ ก็สร้างสุขลักษณะที่ดีให้กับตัวเรา ไม่ได้ป้องกันแค่โควิด แต่ยังช่วยป้องกันเชื้อโรคอื่นๆ ได้อีกด้วย งานก็เครียด แต่เอาเข้าจริง ก็เครียดแบบนี้ มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว อาจจะต้องประชุมซูมกันเยอะหน่อย แต่ก็ประหยัดเวลาในการเดินทางไปออฟฟิศ แถมมีเวลาทำอย่างอื่นเยอะขึ้นอีก เช่น ออกกำลังกาย ดูสิ หุ่นดี สุขภาพก็ดี แต่ทางแก้เครียดด้วยการเล่นโซเชียลมีเดียของฉัน ต้องกรองให้ดีซะก่อนแล้ว เสพสื่อ ติดตามข่าวจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ใช้สติ ไม่อ่านแค่พาดหัวข่าว เล่นโซเชียลอย่างสร้างสรรค์ มีสไตล์ ไม่คอมเมนต์ซ้ำเติม หรือบูลลี่คนอื่น และทำใจให้ strong รู้เท่าทัน และไม่ตกเป็นเหยื่อจากภัยที่แฝงมากับสื่อดิจิทัล พอคิดแบบนี้ได้ก็สบายใจมากขึ้นจริงๆ สังคมติดลบสยบด้วยพลังบวก